สามีหรือภรรยาคือทั้งมีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาก็มีสิทธิ์ ในในฐานะเป็นผู้เสียหายเช่นกัน เพราะฉะนั้น เราก็จะไปอ้างไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนะเพราะคุณไม่ใช่ไม่ได้เป็นภรรยาโดยชอบคุณไม่ใช่เป็นสามีโดยชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้ และกฎหมายยังขยายความถึงผู้เสียหายไปถึง ผู้อุปการะ และอยู่ใน และผู้อยู่ในอุปการะของผู้ถูกกระทำให้สูญหายด้วย อันนี้ขยายหนักเข้าไปใหญ่ว่า สมมุติว่าคนนั้นน่ะเป็นคนโสด เป็นหนุ่มเป็นสาว พ่อแม่ตายหมดแล้วไม่มีสามีภรรยาไม่มีผู้สืบสันดานทั้งสิ้น กฎหมายเลยขยายว่าอ่าถ้าอย่างนั้นอยู่กับใครอ่ะ ถ้าอยู่กับใครคนนั้น ไปอุปการะเขาหรือเขาอุปการะเราก็ได้หมดเช่นกันได้หมดเช่นกันเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะกว้างมากสำหรับความหมายของคำว่าผู้เสียหาย พอเป็นผู้เสียหายแล้วมีสิทธิ์อะไรครับ ร้องขอต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัว ยกตัวอย่างเช่นว่า เจ้าที่ทหารใช้กฎอัยการศึก ควบคุมตัวคนไป เพื่อสอบถาม อย่างเงี้ย เขามีสิทธิ์ร้องเลยร้องกับทหารนั่นแหละเจ้าที่ของรัฐนั่นแหละ เปิดเผยหน่อย ข้อมูลหน่อยว่าถูกควบคุมเป็นยังไงไงทั้งหลายแหละอยู่ที่ไหนยังไงทั้งสิ้น ได้ บอกว่าแล้วถ้าหากเจ้าที่ของรัฐปฏิเสธล่ะปฏิเสธผู้ร้องขอผู้ร้องขอมีสิทธิ์อะไร ยื่นคำร้องต่อศาล การยื่นคำร้องต่อศาลก็เพื่ออะไรเพื่อให้ศาลเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว ทีนี้ไอ้การเข้าร้องต่อศาลนี่นะครับ กฎหมายเนี่ย ยังให้สิทธิ์ตัวเขาเองยื่นเอง ยังรวมถึงไปที่พนักงานอัยการยังรวมถึงไปที่ อำเภอด้วย เขาอาจจะเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้ แต่เท่าที่ทราบมาสมมติว่ายื่นไปที่พนักงานอัยการ เจ้าที่ทหารควบคุมตัวบุคคลผู้ต้องสงสัยก่อเหตุการร้ายในเวลา ยี่สิบนาฬิกา พอควบคุมตัวปั๊บเอาตัวไป ญาติของเขาตามผู้เสียหายตามตามมันมาเลยที่สำนักงานอัยการ มาตอนสามทุ่ม ยื่นคำร้องว่าถูกควบคุมตัวไปแล้วรัฐไม่ยอมเปิดเผยว่าจะเอาไปไหนยังไงอะไรทั้งสิ้น พนักงานอัยการรับคำร้องพอรับคำร้องเสร็จ ยื่นคำร้องต่อศาลให้ไต่สวนเลย ตอนสี่ทุ่ม เหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นไหม ก็ต้อง รอดูเหมือนกันแล้วคิดว่าเป็นเรื่องของอนาคตเราก็แต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมอัยการก็เตรียมพร้อมศาลก็เตรียมพร้อม ว่าเราจะเปิดศาลตอนสี่ทุ่มได้ไหมนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ